Baby Best Buy ศูนย์รวมของใช้แม่และเด็ก ของเล่นเสริมพัฒนาการคุณภาพดี ทั้งจากในและต่างประเทศ เหมือนยกห้างดังจากกรุงเทพมาไว้กลางเมืองอุดร เชิญเข้ามาชมของจริงก่อนตัดสินใจซื้อ ที่ Baby Best Buy ข้างทางรถไฟ เยื้องยูดีทาวน์เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา หรือเลือกชมสินค้าได้ที่ www.babybestbuy.in.th สอบถามเพิ่มเติมโทร 042 211 277